พลังชีวิต-1พลังชีวิต-1พลังชีวิต-1คลื่นความมืดกำลังมาโปรดหาแหล่งกำเนิดไฟโดยเร็ว ไม่นึกเลยว่าแค่พริบตาเดียวจะเสียเลือดไปหลายสิบแต้ม ต้องรีบจุดไฟให้ได้ เฮ้ย จุดติดสักที safe zone นี่มีอุปสรรคจริงๆด้วย ดีที่เราเตรียมการไว้ก่อนแล้ว นี่คือการจุดไฟครั้งแรกของคุณความสำเร็จผู้จุดเปลวไฟได้ skill อีกแล้วเหรอ skill โจมตีกับ skill ความสามารถพิเศษที่ตื่นขึ้นมาก่อนหน้านี้เป็น support หมดเลยนี่นา เมื่อจุดไฟเป็นเวลา 10 นาทีความสามารถปลดล็อกฉายาเจ้าแห่งไฟและ ปลดล็อก skill ระดับเทพวิชาควบคุมไฟขั้นเทพ ธาตุไฟในร่างกายของคุณจะพุ่งพล่านเป็นอย่างมาก คุณสามารถไล่เวทมนต์ไฟได้ที่ตามต้องการ พลังเวทจะขึ้นตาม MP ที่ใช้ ขาดอะไรก็อันนั้นก็ขึ้นมาจริงๆด้วยแฮะ พลังไฟธรรมดาใช้ 10 MP ตอนนี้ MP ของเรามีอยู่ 130 หรือก็คือปล่อยได้ประมาณ 3 ครั้ง ความเสียหายของลูกไฟนี่น่าทึ่งมาก ดูเหมือนว่า skill นี้จะเก็บไว้เป็นไพ่ตายได้แฮะ แต่ว่ายังวางใจไม่ได้สัญชาตญาณของเราบอกว่า safe zone นี้ตอนกลางคืนไม่ได้มีแค่คลื่นความเย็น ดูสิว่าตอนนี้มีผู้เล่นคนอื่นบ้างไหมฟอรัมอย่างเป็นทางการ ผมไม่ขออ่านแล้วกันครับ IAB นี่ ทุกคนฉันเดินขึ้นมาทางเหนือก็เจอสุดท้ายก็เจอป่ามีแต่แม่น้ำที่กั้นอยู่ monster ในป่าฝั่งตรงข้ามเป็นเลเวล 10 ขึ้นทั้งนั้นเลย ฉันฝ่าพวกมันได้ไม่ได้แน่ตะวันตกก็เหมือนกัน ตอนนี้มีกลุ่มของเราหยุดพักอยู่ที่นี่แล้ว ทุกคนมีบางอย่างผิดปกติความเยือกเย็นตอนกลางคืนทำให้เลือดไหลไม่หยุดเลย บ้าเอ้ยเกมนี้มันจะสมจริงเกินไปแล้ว จะโดนคลื่นความเย็นกัดจนจะแข็งตายอยู่แล้วชาไปหมดทั้งตัว เหมือนจะไม่เห็นจุดคืนชีพเลยนะ แปลกๆละฉันเหมือนกับที่เราสรุปไว้แหละนะ safe zone คงเป็นพื้นที่วงกลมจะเดินไปทางไหนก็เหมือนกัน จะว่าไปแล้ววันนี้ทุกคนมุ่งเป้าที่จะพุ่งไปออกจาก safe zone ให้ได้ ไม่รู้ว่ายังมีจุดคืนชีพหรือเปล่าก็แปลว่าไม่ได้มีจุดคืนชีพสินะผู้เล่นตายแล้วจะคืนชีพไม่ได้หรอ ชื่อกอบลิน HP 100 พลังโจมตี 30 พลังป้องกัน 1 กอบลินอาศัยอยู่ในความมืดไม่ทราบที่มาชอบโจมตีสิ่งมีชีวิตตอนกลางคืนนี่มัน กอบลินมี monster อยู่ใน safe zone ด้วยเหรอ อะไรนะ อี ตายซะ คุณฆ่ากอบลินค้างคาว1ตัวเลเวลของคุณเพิ่มขึ้นเป็นเลเวล 4 เกือบโดนเจ้านี่ลอบโจมตีแล้วซะแล้วสิ กลิ่นโคตรเหม็นเลย แม้แต่รายละเอียดพวกนี้ก็ยังทำออกมาได้สมจริงเลยขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือการฆ่า monster ครั้งแรกของคุณความสำเร็จนักฆ่า เมื่อฆ่า monster ครบ 10 ตัวความสามารถปลดล็อกฉายามือสังหาร และอัปเกรดความสามารถพิเศษสังหารระดับเทพในใจของคุณมีความปรารถนาในการฆ่า ทุกครั้งที่คุณฆ่าคุณจะได้รับพลังโจมตีแบบถาวรสามารถฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้น 10% พลังโจมตีปัจจุบันสูง เพื่อความปลอดภัย เอาลูกไฟของฉันไปกินซะ เกิดอะไรขึ้น กระ ช่วย จะช่วยข้า พอร่างกอบลินโดนเผาก็เปลี่ยนเป็นร่างมนุษย์ คุณค้นพบความลับของกอบลิน แจ้งเตือนภารกิจจับกอบลินตัวเป็นหนึ่งตัวจำนวนกอบลินที่ยังมีชีวิตอยู่ในความมืดคือ 9,099,999 ตัว มันกระตุ้นภารกิจที่ซ่อนอยู่งั้นเหรอ ให้เราจับกอบลินตัวเป็นหนึ่งตัวเนี่ยนะ ถึงกอบลินจะมีเยอะมากแต่พละกำลังของมันก็อ่อนแอขนาดนี้ยังจะโจมตีผู้เล่น ไม่มีเวลาคิดแล้ว ถ้าช้ามากกว่านี้แค่ก้าวเดียวภารกิจล้มเหลวก็ได้ เทพแห่งไฟคุณสามารถต้านทานความเสียหายจากคลื่นความเย็นและพลังเวทเย็นได้ 50% จำนวนกอบลินจะอยู่ 31,444 ตัวสายานี้มาพร้อมกับเอฟเฟกต์พิเศษช่วยได้เยอะเลยละ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาดีใจต้องเร่งหน่อยแล้ว ไอ้นี่มันน่าขยะแขยงมากเลยรีบๆฆ่ามันไปซะสิ นั่นสิทั้งเตี้ยทั้งน่าเกลียดแถมยังตัวมีกลิ่นแปลกๆอีกยอเดี๋ยวก่อน คุณใช้หอกต่อสู้กับคนเป็นครั้งแรกความสำเร็จ มือหอกผู้โชคดี เมื่อคุณต่อสู้ครบกับคน10 ครั้ง ความสามารถปลดล็อกฉายาราชาหอก และปลดล็อกความสามารถพิเศษเชี่ยวชาญด้านหอก นายทำอะไรเนี่ย โทษที ฉันขอกอบลินตัวนี้ได้ไหม ฉันอยากได้กอบลินเป็นๆหนึ่งตัวนะมันช่วยได้มากเลย ถ้าได้แล้วก็ฉันจะแลกเกาะเถาวัลย์บนตัวฉันให้ อุปกรณ์ระดับบอลก็ใช่ว่าจะไม่ได้นะ แต่กอบลินตัวนี้โดนพวกเราหักแขนหักขา ไปหมดแล้วแถมเสียเลือดไปเยอะด้วย อาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน ในเมื่อเป็นแบบนี้คงจะอยู่ได้ไม่ถึงฟ้าสาง รบกวนด้วยละ คนอะไรประหลาดจริงๆ จะเอากอบลินเป็นๆไปทำอะไรนะ นั่นสิแปลกๆ แต่เขาก็หล่อดีนะอ้า ตัดตัวอะไรเนี่ย อย่านะ ฟอรัม คุณฆ่ากอบลินหนึ่งตัวค่าประสบการณ์ ทุกคนฆ่ากอบลิน ทุกคนฆ่ากอบลินหนึ่งตัวได้ค่าประสบการณ์ตั้งเยอะ แต่เหมือน monster จะมีน้อยๆแฮะ ตอบกลับ ไม่ต้องบอกฉันก็รู้ฉันแอบสอยไปตั้งเยอะแล้ว แต่กลิ่นศพของพวกมันนี่สิแย่จริงๆ ทุกคนฉันเจอคนแปลกๆคนหนึ่งแหละ เห็นว่าอยากได้กอบลินตัวเป็นๆแถมยังแลกอุปกรณ์ระดับบอลด้วย ตอบกลับเชดงั้นก็แลกเลยสิ ช่วงแรกอุปกรณ์มีค่ามากกว่า monster อีกนะ คนคนนี้มันโง่หรือเปล่าเนี่ย น่าเสียดายที่ฉันลงมือเร็วไปหน่อยเขามาถึงฉันก็ฆ่าตายไปแล้ว ตอบกลับฉันก็เจอเหมือนกันใช่ผู้ชายหล่อๆที่ใช้หอกสองสามอันไว้บนหลังปะ ใช่คนนั้นแหละ หรือการฆ่ากอบลินจะทำให้เกิดบางอย่างบนตัวทำให้พวกมันไม่กล้าเข้ามาใกล้ เฮ้เหมือนจะไม่ทันแล้วจำนวนกอบลิน0สมกับเป็น Open World จำนวนผู้เล่นเยอะขนาดนี้ประสิทธิภาพการกวาดล้าง monster ก็สูงตามไปด้วยสินะ พบสิ่งมีชีวิตกอบลินกรุณาไปช่วยเหลือ จำนวนกอบลินที่เหลืออยู่0จำนวนกอบลินที่เหลืออยู่1ระบบปล่อยกอบลินออกมาอีกตัวงั้นเหรอไม่ถึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เราไม่พลาดโอกาสนี้แน่นะนี่เหรอกอบลินปะเป็นบอสหรือเปล่าทำไมมันถึงตัวใหญ่ขนาดนี้ กอบลินกลายพันธุ์เลเวล3โหมดดุร้าย SP 400 พลังโจมตี200 skill ไม่มี